สวัสดีค่ะเนาะท่านผู้ชมนะคะเนาะ มื้อนี้เราสิพามาขอแนวทางตัวเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเนาะ นะคะเนาะ เราสิพามา ขอตัวเลขจากเจ้าแม่ นะคะ มหาลาภนะคะ เราจุดธูปไว้นะคะ ระหว่างรอนะคะ นี่ค่ะ จุดธูปไว้ระหว่างรอนะคะ รอเลขธูปนะคะ เราก็ ขอโชคขอลาภให้เด้อเจ้าแม่ นะคะเนาะ เราจะมาเสี่ยงเซียมซีนะคะ ขอตัวเลขแนวทางจากเจ้าแม่ ตะเคียนทองนะคะ อ้าวไม่เห็นมีเลข นะคะ ถ้าเสี่ยงใหม่นะคะ แสดงว่าแม่ ไม่ให้ เซียมซีนะคะ ต้องรอเลขธูปเนาะ อันที่สองนะคะเนาะ เสียงจะดังนิดนึงเนาะค่ะเนาะ
แต่แม่ไม่มีเลขให้
อันนี้ก็ไม่มีเลขค่ะ เราจะล้วงปิงปองนะคะเนาะ ระหว่างที่รอเลขธูปนะคะ จะล้วงปิงปองนะคะเนาะ สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน มหาลาภนะคะเนาะ ให้โชคลูกหลาน เลข 7นะคะเนาะ เลข7นะคะ เลข8นะคะเนาะ สาธุสาธุเจ้าแม่นะคะเนาะขอให้มาตรงๆนะคะเนาะ มาดูเลขล้อเลขธูปนะคะเนาะ สาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนทองมหาลาภ เหมือนเลข0หรือเลข8นี่แหละนะคะ เลขตัวแรก มาแล้วค่ะเลข7ค่ะ07เหรอคะ ตรงกันเลยกับเลขปิงปองนะคะเนาะ เมื่อกี้ก็ได้เลข7เนาะค่ะเนาะ ขอย้ำตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่านนะคะ เหมือนเลข8เลยอะ สาธุสาธุถ้าเป็นเลข8เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเลข8มันก็จะตรงกันกับเลขปิงปอง เลข8จริงๆ ตรงกันกับเลขปิงปองเลย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น7887เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ